ไม่ได้
เรารอดแล้วใช่ไหมเออใช่เราต้องรอดแล้วล่ะ
ขอแค่พอ
แป๊บเดี๋ยวมา
อ่ะทำไมทำไมไฟดับวะ
มีครูอีกคนนึงตายหน้าโรงเรียนเหรอ
ตัวเราก็สวยเนาะไปเจอผีแม่งทุกที่เลย
กลับบ้านเจอผีแม่ไอ้อะ โดนดึงเข้าท่อระบายน้ำไปออกโถส้วมฮะนี่กำเนิดสกิบิเดีย
เออใช่ เขาให้หาอะไรอ่ะ ให้ให้ให้หาไอ้ที่ที่หมุนอะไรสักอย่างหกอันกูไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
ที่มุนหนุ่มเนาะ
เรา
ต้องสวยขนาดไหนเนี่ยแบบโดนทุกอย่างเลยเนี่ย มันถือไฟดิเฮียทำไมต้องพูดวะ
โดนกำแพงล่องหน
เดี๋ยวเราต้องไปเดินข้างบนเปล่าเออนี่ติวมานี่เดี๋ยว
ไป
เนี่ย
ไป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  เออ
ผีตัวไหนกินกูคือแม่งบักทุกตัว
<laughs> โดนแดก
อุ้ย
ตัวตัวไหนห้าวกูมึง
บิ๊กบิ๊กจัดการบิ๊กบิ๊กทำให้มันติดบั๊ก
มึงค่าย <laughs> พี่
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
<laughs> ค่ายเรียบร้อย
บักวะ
เฮ้ยมันบักไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่ตอนตอนตอนคนอะมึงมึงนี่ไปดิ
<laughs> บัก
พี่ไหมพี่
โคตรน่ากลัว
เดี๋ยว จำสเกลปะ
จำ
ติวแล้วว่ากูยังไม่ตายสักครั้งเลยกูตายแค่ตอนที่ที่ตอนเป็นโล่ให้มึงอะ
ผีพี่ ผีผี
คือคือแล้วเราทำไงอะคือคือพีมถ้าเราไม่ไปเราเราก็หาที่ที่หมุนไม่ได้นะเว้ย
ติวมึงเดินไปเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวกูเป็นโล่ให้เดี๋ยวกูเป็นโล่ให้
เออเดี๋ยวกูเป็นโล่ชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวกู ไล่พี่เป็นโล่ชั้นที่สอง
โล
สิ่งอะไรวะ พีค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 
มันนี่ดิ
รู้ยังเสียงอะไรรู้ยัง
เอ๊ะ ป้ากูเป็นโล่ชั้นที่สองโอเคไปเลยไปเลยมันติด cutscene สองอัน แล้วนึงกูขอแดก
แล้วมันไล่กูต่อมันไล่กูต่อไง
ไปครับ เราเสียนันที่สาม
ไม่น่ารอดแล้วล่ะเพื่อนเอ้ยเฮ้ยหมุนก่อนหมุนก่อนให้กูหมุนอย่าอย่าเพิ่งแดกกูโอเค อ่ะมึงมึงจะไล่ใครเอาให้แน่มึงจะไล่ใครเอาให้แน่ จูก็ไล่ กูกูกูโคตรกลัว เสียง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  jump scare ดังจัด
นี่ดินี่ดินี่
เดี๋ยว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 กูไปล่อเดี๋ยวกูไปล่อแล้ววิ่งหนีพี่พี่อย่าเพิ่งไปตายดิมึงวิ่งหนีให้มันมาอยู่ตรงจุดแรกอะ
เออมึงวิ่งหนีเป็นนะเปล่าเนี่ย
โคตรอะล่อให้มันมา มามา เยอะ
สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับสุดสวย
ในรายการอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งลงไปเดี๋ยวกูบังให้ สามอุ้ยเหี้ยไปไปไป
เออไป
เอาไป ดูแล้วเนี่ย
แล้วกูกูหมุนต่อกูหมุนต่อ
หลบหลบ
ไอพีวิ่งต่อไปพีวิ่งต่อไปไอพีพีลงมา ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะจูให้มึงมึงเข้าตรงนี้ เอออ่าเออดีไม่ไม่แดกกูอีก สวัสดีครับสุดหล่อ สุดหล่อสุดสวยของพี่อย่าเพิ่งกินพี่นะครับ
กูเราต้องทำให้มันอิ่มก่อนเว้ย
<laughs> มันคงไม่อยากอิ่มอ่ะกูว่าตัวนี้นะจิ
ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วเว้ยมันกระชากเอาทิ้งไอ้เหี้ยทิ้งขยะ
มันเออไป เอ้ยพิมพ์ตามกูมาตามตามมาตามมาตามมา
เออ กูเป็นโรคกำบังชั้นที่สอง
ไม่มึงก็ต้องมาหมุนกับกู
เดี๋ยวกูวิ่งไปทางขวานะกูวิ่งไปทางไหนมึงจะไปทางไหน
กูจะไปทางซ้าย
เก่งกูไปทางขวา
กูว่าทางซ้ายมันต้องมีของเลย
วิ่งมาน้องวิ่งตามกูมา
เนาะ
ผีผีตามมาเร็วผี
ไล่กูอยู่มาไล่กูอยู่
เออเพื่อนกูก็ดีนะชอบโดนผี jump scare
เกมมันมามันมาสุดทางอะติวมาสุดทางอะ
เออนี่เจอแล้ว หมุนเล่นสิครับรออะไร พี่ตรงพวกมึงใช่ปะ
ไอพี่ไอพี่มึงรีบไป
เออ
พิม
กูกูตายแล้ว
กูรอไหมฮะ
ไม่เอาหัวพลิก
อันไงโว้
ผีไม่ฉลาดดิ
เอามันหายไปไหน
มันแดกกูเสร็จมันลงใต้ดินมันก็ขึ้นมาใหม่
รีบไปรีบไป
เฮ้ยทำไมมันต้องมาหากู
ไอ้สรุปลืมอ่านคลิปได้จบอ่ะนะเนี่ย
โคตรโคตร scary อ่ะ อันสุดท้ายอยู่ไหนพิมพ์
ทำทำอ่ะอันขวามั้งทางขวามั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ได้ไปทางไหนอ่ะ
เออ
รอมาไล่กูมาไล่กูเดี๋ยวกูดักพี่พี่ไม่ต้องไปไม่ต้องมารอรอไปเอาเฮียมาไล่มึงติ้ว
เฮ้ย
ไม่มึงก็ไปล่อมันมาแล้วก็กลับที่เดิมมันก็ล่อมันมากลับที่เดิม
แล้วระหว่างไล่กูมึงก็หาเลยหาเลยหาเลย
มันหนีกูอ่ะ
<laughs> มึงหาสิจะตามกูทำไม
อันนี้อันนี้หมุนไปยังอันนี้หมุนไปยังอันนี้หมุนไปยังอ่ะ
หมุนแล้วหมุนแล้วเช็ค
เฮ้ยเดินไป
สุดท้ายมันจะไปอยู่ตรงไหนได้วะ
พลิก พลิกพลิกไอ้เหี้ยเกย์นะพ่อ สวยพลิกสวย กูเจอกูเจอกูเจอทางขึ้นไปพ่อ อ๋อที่แอบกูเจอที่แอบเนี่ยที่แอบที่แอบ
แล้วคือแล้วกูคือโอเคกูขึ้นได้
มันมีท่อให้แอบอยู่
พีคพีค มาดิรออะไรล่ะ
ไอ้สัตว์เลย
เราต้องช่วยกันหา
ชิวชิวชิว
ช่วย พีคพีคหาเลยพีคช่วยช่วยพี่ดูกูโดน jump scare แยกกันเว้ยแยกกันหาแยกกันหา
เหี้ยเอ้ย
รวมรวมรวมกันเราเราไม่เราไม่อยู่อะเราต้องแยกกันหา
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสองหนึ่งมึงวิ่งไปแล้วกูวิ่งแล้วกูโดนโดนโดนกัดเลย พลิกตายต่อพลิก
ไม่อะเราเราจะต้องจูกันเว้ย โอเคพวกมึงสองคน
ไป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 
ตามมาพิมพ์ตามมา
จะมีหน้ากูหมดพอดีวะ
มันตามอยู่วะ
ไม่ได้ตามกู
ตามเป็นติวต่อละพลิกเราจัดการให้ได้
ไอติวไอติวไปแล้วมันมาได้กูได้กูมันมันอยู่ตรงจุดเกิด
โอเคโอเคพี่พี่รีบมารีบมาเดี๋ยวกูตายต่อเดี๋ยวกูตายต่อจากมึงเดี๋ยวกูตายต่อจากมึง เดี๋ยวรีบมารีบมาต่อรีบมาต่อรีบมาต่อเออวิ่งมาต่อมาต่อเร็วมา
กูว่าพวกมึงนี่สนุกกับพวกนี้จริงๆวะ
ดูดิว่าอ้าผีดวงไว้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เฮ้ยมันตามไปติวไอ้เหี้ยมานี่ดิลงมาน้อง เออเนี่ยพี่ก็รู้ เย้
นี่มันนี่มันนี่จุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
โอเคติว กูตายกูตายกูตายกูรออยู่กูรออยู่ ฆ่ากูเออพี่มาต่อแล้วพี่ พี่กู กูจำลองโดนผีฆ่าเนี่ย
เอ้ย เอ้ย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 มันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว เอส โอ เอส โอ้ยอย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนเอ้ยอันสุดท้าย no no กูเจออันสุดท้ายละ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
<coughs> ตามมาตามมา
กูเจอแล้วไอ้เหี้ยพี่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 ขามันพี่เข้าท่อ ขอบคุณมากพี่ อ้าวโดนต่อย
หมุนให้ได้อ่ะพยายามไปหมุนตรงนั้นให้ได้อ่ะแต่ยังไงอ่ะ
เตรียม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  ไอพิมไอพิมไอพิมอ่ะติวติวจะไป ติว
แล้วเออ
ไอพิมไอพิม
แต่ พิมพ์พี่พิมพ์
ฮะ
ไอพิมไอพิมมาต่อพิม
เอส โอ เอส มันไล่กูแล้ว เฮ้ยงั้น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 เดินตรงปลามันจะมีทางเลี้ยวเลี้ยวขวาอยู่เลี้ยวแล้วขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีอ่ะตอนนี้กูจะล่อมันไว้
แค่แค่แค่กูตามหลังมันอยู่
เลี้ยวเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาอีกทีอ่ะ กูจะพยายามจูคิงเว้ยเพราะกูเป็นเนี่ยแหละจูคิง
เข้าขวาแล้วติวติวติวเคเคพี่มากู
นั่นแหละ สวยมากทั้งสองคน
ไงไง
ไปไปหมุนอันสุดท้ายกูให้ได้
รอหน่อยพี่พี่พี่วิ่งมารอให้หน่อยวิ่งมารอให้หน่อย
หมุนหมุนอันสุดท้าย
ไปแล้ว
from me เรียบร้อย
สวย ไอ้ขำไว้
เออ ขำน่ากลัวจัด เอ้า ปิดขังตัวเอง เอาน้ำท่วมเราก็ตายดิ
ไอ้เหี้ยแอนไม่ไหนสัตว์ อันนี้รัดดาแลนด์
ไม่น้ำท่วมน้ำน้ำท่วมเราก็ว่ายขึ้นได้อะ
Get the leader หาหาบันไอหาหาบันได ไม่น่ามีผีละ เอ้ยนี่นี่ข้างบน แต่ขึ้นยังไง อ๋อตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนเพื่อน ไม่เราต้องไปหา
ที่รัดดาแลนด์
ไม่บันได
บันไดมาวาง
บันไดมันติด โอ้มึงเลือกมากที่หายเลย
หรือเปล่าอ๋อ กูว่าไป ขึ้นไปเถอะ
ทำไมต้องดูวะ part สามถ้า
อ๋อฮะ
part สามก็มึงก็ติด part แรกกับ part สอง
โอโอโอเค
ถึงบ้านแล้ว คิดว่าจะไม่ได้กลับ
เอาใครออกอ่ะ
มาแล้วซะอีก
เออ ไปถึงบ้านแล้ว
มาแล้ว
ผีอีกตัวอ้าวไม่ใช่ ไม่น่ามีละ
ถ้ามีกูกูด่าพ่ออะ สรุปแม่เป็นผีเชื่อกูปะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
เอ้ย
อ้าวกลับมาแล้วหรอ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมา
ทำไมแม่กูหน้าตาอย่างเงี้ย
ทำไมลูกมอมแมม
แล้วมันจะมาแล้ว
ทำอะไรมา
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
เฮ้ยเงียบดิให้เขาพากหน่อย
ฝนมันตกหนูก็เลยดูมอมแมมเฉย
ฝนตกแหละ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะหนูโดนผีไล่ฆ่าแล้วกูก็ตกท่อโดนผีดึงลงท่อ
ๆค่ะแม่
โอ้เฮ้ย เฮ้ย ขาแม่แบบนี้ แล้วซูมมาแบบนี้หมายความว่าเป็นยังไง เฮ้ย อาบน้ำอาบน้ำโหดอาบน้ำโหด
ไอ้กูอยากเห็นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาลูกมากินข้าว
เล่นมาเรากินข้าวเถอะเล่น dinner together อ่ะ เรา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 หม่ำจกมกเราแดก
งั้นเราก็กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกินข้าวเป็นเพื่อนเดี๋ยวกูกินข้าวเป็นเพื่อน
โอ้ย งั้นเดี๋ยวหนูไปนอนบ้านก่อนนะคะ
ไปดูกินมาม่าเป็นเพื่อน
จ้า ฝันดีนะลูก
เราไปนอนแล้ว อ่ะ นอน อ่ะ coffee coffee กู
กูยังกินข้าวเสร็จเลยใช่ไหมกินเร็ว
ไปดิโอ้ย ทำไมเป็นสีแดงอ่ะ
ไม่ผีทุกตัวมันต้องมีสีแดงร้อยกระสือ
เอ้ย
มึงตามมาทำไม
มันต้องอ้าปากด้วยมันมันหิวข้าวอะมันอยากกินข้าวแล้วมันอยากกินหมดแล้วบอกเราต้องแบ่งมันนะ
เออ
หก พี เอ็ม
ต้องแบ่งข้าวให้มันกินนะ
กลับบ้านกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ไอ้เหี้ยอะไรปะเนี่ย
To be continue โปรดติดตามตอนต่อไป แบบดีมาก
อ๋อก็น่ะ
แบบแบบแบบดีมาก ชอบโมเดลผี
อ๋อเมื่อกี้พูดนะ
กูกูชอบกูชอบแบบผีแบบนี้มาก
อ๋อ
เอาเสียงภาคผู้หญิง
โมเดลเขาดีอะโมโมเดลเขาดีมาก
เอ้ย
First teacher อ๋อ teacher คา มันเอามันออกเสียงว่าอะไรวะ
เจอเชื่อขาว
ทีเชอร์ ขโมยเอ้ย มาตบมือตบมือ
ก็ แอนิเมชันนะฮะ ยู ไอ อะฮะ เอ ไอ System แก้ด่วนๆเลยนะครับ <laughs> คุณต้องแก้ เอ ไอ คุณด่วนๆเลยนะครับ ติดบั๊กเยอะมาก
ติดติดบ้างโดนค่ากินเกลือเธอคิดหนักไอ้อร่อยปะเนี่ย
เฮ้ย มันมันมีไอ้นั่นด้วย ไอมีมี boy student กับ girl student เป็น boy อะฮะ มีแม่ผีอะฮะ
ไม่แล้วมันเกลียวใครวะยังไม่เห็น
Math teacher ghost
มักหรือไม่เนื้อคนไม่อร่อยต่างหากล่ะ
ล็อบบี้ teleport
ตอนนี้แล้วเนื้อคนไม่อร่อยเว้ย
พอมันมันอ่านว่าพอหรือเพลวะ น่าจะพอแหละ
พอ
พ่อมึง
Special Thanks พายอม อ๋อ โรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนเขาแหละพายอมอ่ะ
อืม
แล้วแล้วคือจาก
อืมน่าใช่
จากจาก part แรกเราก็ไปรอชื่อ <laughs> ตึกเขาทำไม
นี่ อืม นะ เมื่อกี้
And thank you from the bottom
เออ
ขอบคุณจากก้นลึกของหัวใจ TUTOR ห้าสี่ห้า ขอบคุณที่เล่น
เย่
เย่
เย่จบ
เย่เย่
โอเคกูกินข้าวหมดพอดีระหว่างเล่น
เย่กูจะจบ
เย่จบแล้ว เย่เย
กูฟังเรื่องรู้สึกอะเพลงเพลงมันมากเลยครับเย่เต้นดีกว่า
่ เฮ้ยชอบนะชอบนะ
อืม
เราดูทีวีสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ภาพก็แตกไอ้เหี้ยแตกเหมือนตอนที่กูไปดูไฮยีน่า